สวัสดีค่ะ พี่อ้อมร้านนัวลาวไทยนะคะเนี่ยค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะพามาอัปเดตเมนูข้าวแกงนะคะ หมูหวานค่ะน่าทานมาก นี่ค่ะ แกงเขียวหวานไก่นะคะ แกงเขียวหวานไก่ก็มาค่ะวันนี้นี่ค่ะ ค่ะ ที่ไก่มันเป็นสีชมพูชมพูนี่ไก่สุกอยู่นะคะ คือเราเอาไก่ไปลวกก่อนแล้วเราค่อย เอามาคลุกอีกทีหนึ่งอะค่ะ มันก็จะออกสีประมาณนี้แต่ว่าสุก 100% นะคะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นค่ะ แล้วก็วันนี้มีหมูทอดน้ำปลาน่าทานมากค่ะ ฉู่ฉี่ปลาค่ะนี่ค่ะ ฉู่ฉี่ปลานะคะ แล้วก็ผัดกะเพรา วันนี้เป็นใบกะเพราไทยนะคะ ที่ตลาดมีพี่อ้อม แวะไปซื้อมา มีไข่ดาวด้วยวันนี้ แล้วก็จะมีแกงไตปลาค่ะ ข้นๆเลยค่ะ แกงไตปลาที่ร้านจะเน้นเป็นผักนะคะ จะทำออกเหมือน จะมีเนื้อปลาแต่ว่าเนื้อปลาเราจะตำเข้าไปข้างในอะค่ะเนี่ยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเน้นเป็นผักนะคะ จะบอกลูกค้าก่อน แล้วก็มีแกงลาวหน่อไม้นะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ แกงจืดไม่ใช่ โทษค่ะ แกงส้มผักค่ะ ตื่นเช้าวันนี้ นี่ค่ะ น่าทานมากค่ะ มาอีกตู้หนึ่งนะคะ จะเป็นผัดหน่อไม้ค่ะ ผัดหน่อไม้นะคะ แล้วก็จะเป็นต้มข่าไก่ค่ะ เสียงดังนิดนึงนะคะ ต้มจืดค่ะ ต้มจืดของเรา แล้วก็แกงไก่ค่ะ ก็จะเป็น คั่วกลิ้งนะคะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นไก่คั่วลาว แล้วก็จะเป็นไข่พะโล้ค่ะ ไข่พะโล้นะคะ เมนูก็จะประมาณนี้ค่ะวันนี้ แวะมานะคะที่ร้านนัวลาวไทย 768 George Street Haymarket Sydney Australia นะคะ ร้านนัวลาวไทยช่วงล็อกดาวน์เราเปิดทุกวันนะคะ ก็คือประมาณ 11 โมงเช้าถึงประมาณ 3 ทุ่มค่ะ ยังไงก็โทรมาก่อนได้นะคะ 0292813180 นะคะ โอเค วันนี้พี่อ้อมลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ